สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster ผม cast เกม Five Nights at Shrek Hotel หรือว่า Five Nights at โรงแรมของ Shrek ครับผมนะ ชื่อก็น่าสนใจใช่ไหมผมจะรู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร <laughs> อ่ะมีเนื้อเรื่องด้วยเหรอ นี่เป็นตัว demo มั้งรู้สึกเออ ก็เป็นยังไงก็มาดูกันแล้วกัน ผมก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้างผมนะ รู้แค่ว่าเป็น Five Nights แล้วก็ Shrek <laughs> Shrek ไอ้ยักษ์เขียวนะ เป็นยังไงก็มาดูกันแล้วกัน ด้วยเหตุผลบางอย่างคุณออกมาจากบ้านคุณ และคุณก็ย้ายมาอยู่ในในตัวเมืองใหม่เพื่อใช้ชีวิต คุณมีงานแต่ว่าคุณยังมีเงินไม่พอจะซื้อบ้านใหม่นัก คุณตัดสินใจจะไปพักห้าคืนที่โรงแรมเช็ค <laughs> บางที คุณอาจจะสามารถหาเงินเพื่อซื้อบ้านใหม่ได้ก็ได้ ด้วยการมาพักที่นี่นะ โอ้โห ดูเช็ค สิ่งแรกที่ตูเจอหลังจากเข้าเกมคือหน้าเช็คกับผมนะ และแม่งหันตามก็ด้วย ทำไมมันต้องทำหน้างั้นวะ หน้าแบบ มันเกี่ยวอะไรทุกอย่าง มันทำอะไรตูฮะ <laughs> ดูแม่งมองตามสยองที่เป่ง เออ คอ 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 ดูแม่งมองตาม อ่าโอเค กด E เพื่อคุย เออหวัดดีหวัดดีต้อนรับสู่โรงแรมเช็ค ฉันจะช่วยอะไรคุณได้บ้าง เออ ผมอยากจะหาห้องพักสักห้าคืนครับ ได้เลย เรามีห้องว่างอยู่ที่ชั้นสองเนอะ โอเค <laughs> แล้วไปชั้นสองยังไงอ่ะ อ่า อืม เอาล็อก ห้องว่างชั้นสองแล้วชั้นสองอยู่ไหนแล้วเช็ค โอเคเด่น อ้าว ประตูแม่งปิดออโต้ด้วย ประตูก็โอ้โหโอเคเว้ย เดี๋ยว นี่เพื่อนมึงไม่ใช่เหรอ แม่งตัดหัวเพื่อนมาประดับอย่างเงี้ย <laughs> เพื่อนมันในเรื่องไม่ใช่เหรอ ผมก็จำเรื่องเช็คไม่ได้ว่าในเรื่องเป็นยังไง แต่นั่นเพื่อนมันไม่ใช่เหรอ มึงตัดหัวเพื่อนมาแขวนเงี้ยเหรอ อ้าว โอ้ เมื่อกี้อะไรแวบๆข้างหน้า แล้วนั่นอะไรวะนะเช็คสมัยกล้ามเหรอ มึงไปเล่นกล้ามมาตอนไหน โอ้โห แม่งกล้ามขึ้นหน้า นึกว่ายูจิโร่จากบากิ แล้วเมื่อกี้อะไรแวบๆข้างหน้าตัวเห็นนะ แล้วห้องตูห้องไหนห้องเนี้ยเหรอ โอเค งั้นนอนนะ อืม ต้องไปเข้าน้ำก่อนนอนปวดเยี่ยวอีก <laughs> God damn it man โอเค that's fine อ่า นั่นคือห้องน้ำแบบไม่แน่ใจ โอ้ มี ทำไมบ้านแลดูเป็นทรงเก่า แต่ตู้กดน้ำสุดไฮเทคนี่มาจากไหนวะเนี่ย <laughs> อย่างไฮเทค <laughs> ในตู้นี่คืออะไรไม่ได้ใช่ไหมโอเค เมื่อกี้เห็นใครไม่รู้มาทางนี้ด้วย เอาแม่งล็อก เอาแล้วห้องน้ำมันอยู่ไหนอ่ะ บอกเข้าห้องน้ำก่อน ที่จะเข้านอนแล้วห้องน้ำมันอยู่ไหนล่ะคุณจะรู้ไหมเนี่ย ในห้องเราปะ ไม่มีนี่ เอ้าเข้าห้องน้ำก่อนเดี๋ยวห้องน้ำมันอยู่ไหน ปวดเยี่ยวแป๊บหนึ่งหาห้องน้ำแป๊บ เออเช็คห้องน้ำอยู่ไหน ต้องไปถามเช็คมั้ง เออ เช็คห้องน้ำอยู่ไหน เออโทษนะห้องน้ำอยู่ไหนครับ เออห้องน้ำเหรอประตูแรกอยู่ทางซ้ายของนาย แตง <laughs> โอเค ก็ห้องนี้เนาะอ่ะนี่เหรออ่าใช่โอเคห้องน้ำ เฮ้อทำไมเยี่ยวแป๊บ ไอ้ขี้เลยนี่หว่าโอ้โหปล่อยหนักโอ้โหไอ้เคเอ้ย <laughs> ตัวนึกว่าเยี่ยวแม่งคลี่ล่าเลยผมนะโอ้โห ล้างมือด้วยเอาไม่ล้างมือโอเคแล้วแต่เองแล้วกัน <laughs> ทำไมมึงต้องหันคออย่างนั้นวะ <laughs> คอมึงหักไหมเนี่ยโอเคงั้นไปแล้วเข้าเสร็จแล้วก็ไปนอนแล้ว ผมต้องคุยกับเช็คอะไรเพิ่ม <laughs> หัวเพื่อนมึงเนี่ย <laughs> เช็ค สยองจริงอะไรจริง อ่าโอเค ไม่ค่อยจะซับซ้อนมากผมนะสถานที่มีแค่ไม่กี่จุดจำง่ายดีโอเคมานอน นึกว่าจะอาบน้ำอะไรอีกไม่จบคืนหนึ่งไปคืนสองไวจังวะ <laughs> ไม่ทำหาน หวัดดีแล้วทำไมกูมาสตาร์ทที่หน้าประตูวะกูนอนข้างบนแต่มาสตาร์ทที่หน้าประตูไอ้งงคุยเช็คหน่อยแล้วกัน เออยินดีต้อนรับกลับมาอืมวันนี้เป็นไงเออขอถามหน่อยแล้วกัน เอออ๋อไปทำงานเพิ่งกลับมาโอเคก็วันนี้ก็ทำงานหนักนะฉันมีงานใหม่นะอืม แต่ก็ยังไม่พออืมที่จะเหลือไปซื้อบ้านใหม่ฉัน เหรอก็ฟังดูดีนะอืมแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวผมต้องไปทำความสะอาดก่อนอืม ผมไม่มีเวลาจะทำให้ตัวเองด้วยสิถ้างั้นคุณช่วย อืมทำความสะอาดให้ผมได้ไหมถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายอ้าวนี่กูมาพักฟรีเหรออ่าโอเค <laughs> ก็ได้อยู่ ดีมากเออมีกล่องอยู่ที่ข้างหลังคุณใช่ไหมเออพามันขึ้นไปชั้นสองหน่อยอ่าที่ห้องแรกนะอ่าโอเค ก็คือเรามาพักฟรีแหละช่วยงานเขาหน่อยก็กันนะ มีสามกล่องต้องทั้งสามกล่องเลยไงโอเค ช่วยงานเช็คเขาหน่อยครับผมนะ <laughs> ใช้งานตัวอย่างนี้ก็ได้แต่ก็โอเค ห้องแรก ตอนแรกเห็นใครเดินจริงนะ ช่างเถอะนี่ห้องใครห้องเก็บของโอ้โหมันอาวุธมึงเยอะอย่างเงี้ยเนี่ย อ่ะวางไป เรียบร้อยหนึ่งกล่อง อาวุธนี้ไว้ทำอะไรมีขวานมีดาบมีธนูอะไรครบเลยมีไม้ถูพื้นด้วย ไม่แน่เราอาจจะต้องช่วยมันถูพื้นด้วยผมนะไม้ถูพื้นพร้อมขนาดนี้อืม ทั้งสามกล่องใช่ไหม ได้อ่ะกล่องที่สองนะ จะช่วยมึงนะมึงหันหน้าตามทำไมเนี่ย หันอย่างนี้สักวันคอไม่ต้องหัก สยิวจริงอะไรจริง อืมอันที่สองก็ นี่ก็เลยแค่สุดท้าย เรารีบทำให้เสร็จไปแล้วกันได้ไปนอน ทำงานของเรามันก็เหนื่อยแล้วต้องทำงานช่วยมันอีกแต่ว่ามันก็ให้เราพักฟรีนี่ก็โอเค อ่าอันสุดท้ายนะเช็คนะบาย ถ้าครบแล้วเดี๋ยวก็ไปคุยมันอีกรอบเดี๋ยวเราจะไปนอนเลยก็ไปนอนเลยก็ได้มั้งไม่ต้องกลับไปคุยมันหรอก ถือว่าช่วยครบแล้วนี่ อืม เรียบร้อยโอเคงั้นตัวน้อยนะ นอน เออเหนื่อยจริงเลยอะ ต้องไปบอกเช็คว่าฉันทำเสร็จแล้วต้องไปบอกแม่งด้วยแหละ มันก็เห็นเรายกมาหมดแล้วต้องไปบอกมันอีก เดินขึ้นเดินลง ก็เห็นอยู่ว่าเรายกไปสามกล่องแล้วต้องไปบอกมันอีก อ่าเช็คกูทำเสร็จแล้วอืมพอใจยัง เรียบร้อยก็ไปนอนซะเนอะอืม <laughs> เดี๋ยวฉันจะจ่ายนายพรุ่งนี้กูดไนท์อืม จ่ายอะไรอ่ะ โอ้ช่างมันก็แล้วกันโอ้ โอ้ยก็ปวดคลี่ต้องคลี่ทุกครั้งก่อนไปเข้าห้องน้ำไอ้ไปไปห้องนอนทุย ทำงานมันเหนื่อยคลี่ทุกคลี่ลาดทุกวัน งานอะไรวะกลับมาต้องคลี่ทุกครั้งก่อนนอนเนี่ย ห้องน้ำก็มีแค่ชั้นเดียวผมนะต้องมาลงมาข้างล่างข้างบนไม่มีห้องน้ำช่างเถอะตูจะนอนแล้วตูเหนื่อยจากการทำงาน นะ ตูไม่สนเลยทั้งสิ้นนะเดี๋ยวบ้านนี้แม่งก็น่ามีผีสิงจริง เดี๋ยวนะโอ้อะไรเนี่ย What the fuck เฮ้ยคอคอ หักแล้วหักเลย What the fuck คืนที่สามเหรอทำไมมันไวยัง <laughs> เออ นี่เรากลับมาเมื่อคืนนอนเป็นไง เออนอนไม่ดีอ่ะฝันร้ายที่หายเลย <laughs> โอ้โทษทีที่ได้ยินอย่างนั้นนะเออก็หวังว่านายจะโอเคเพราะว่าฉันมีงานให้นายคืนนี้อ้าวละฉันอยากให้นายไปเอาไม้กวาดที่อยู่ในห้องที่นายเอากล่องไปวางเมื่อวานเออแล้วก็เริ่มทำความสะอาดที่ห้องน้ำหน่อยโอเค ฝันร้ายเห็นเมืองเนี่ยไม่ต้องมาทำเป็น story เลยฝันเห็นเมืองนี่แหละมึงทำให้ตัวฝันร้าย <laughs> แม่งหันมาคอแทบหักแล้วทำไมห้องแม่งแดงไม่รู้มันทำอะไรในห้องแดงๆครับผมนะแล้วหันคอมาคอแทบหัก โอเคเอาไม้มาฟาดหัวเช็คเริ่มระแวงแล้ว <laughs> ไม่ทำงงทำงานเอาไม้กวาดมาฟาดหัวเช็ค มาเดี๋ยวทำให้ ต้องเช็ดที่ไหนบ้างไง เช็ดไงอ่ะอ่ะอืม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  โอเค ต้องทำความสะอาดกี่จุดอะ โถส้วมได้ไหม เสร็จแล้วเหรอแค่เนี้ยกูแค่เคลียร์อยู่ตรงกลางห้องแค่นี้ก็เสร็จแล้วโอเคง่ายดีแหมถ้าโลกความจริงเป็นอย่างนี้ก็ดีดิอ้าว เช็คไปไหนมันทิ้งกุญแจไว้กุญแจอะไรวะ เอาแล้วผมนะแม่งหายหัวไปแล้วเอาแล้วไง อ่ะเข้ามาในห้องนี้ได้ด้วย นั่นอะไรอ่ะ Memo แหละมันเขียนว่าอะไรเนี่ยมองไม่เห็น ฮะ It's too late but the new away to check night two what the fuck อ่านไม่ออกอะ แต่ก็ช่างเถอะ งั้นตุกก็เอาอันนี้ไปเก็บแล้วก็ไปนอนเนี่ย น่าจะต้องอย่างนั้น หัวแม่ง <laughs> หัวเพื่อนมึงไง ก็เดม อ่าเราจะเอาไม้กวาดไปเก็บนะ อ่าวางไว้ที่เดิม แล้วก็จะไปนอนแล้ว เช็คมันหายไปไหนก็ช่างแม่งแล้วกันไม่เกี่ยวกับเรา เข้าห้องนอนดีกว่า เออไม่เกี่ยวจริงด้วยไม่คิดจะไปหาด้วยไม่สงสัยเลยเลยอ่ะ run and don't look behind you ฮะวิ่งแล้วห้ามมองข้างหลังคืออะไรอ่ะ เฮ้อ งั้นตัววิ่งเลยกันห้ามมองข้างหลังแหละตัวเผลอมองไปแล้วอ่ะ What the what ไม่เห็นมีอะไรเลย วะ มันบอกว่าห้ามหันทุกก็หัน เสียงอะไรวะเสียงอะไรวะ What the fuck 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 What กูตื่นขึ้นมา โอ้ยแม่งโคตรฝันร้ายเลยนอนไม่ได้แล้วเอาเหรอ นี่ช่วงกลางคืนคืนที่สามอยู่กับผมนะ มันบอกว่าวิ่งแล้วห้ามหันมองข้างหลังแต่แม่งมาข้างหน้ากูแห่ <laughs> โอเคเด่น นอนไม่ได้แล้วกลัวจัดไปคุยกับเช็คไหมล่ะเช็คเป็นเพื่อนแก้เหงาได้ หรือเปล่าวะ กูฝันเห็นแต่แม่งไงโอ้ห้ามเดินไปตอนแรกมีป้ายนี้ป่ะเหมือนไม่มีป้ายนี้นะตอนแรกหรือตัวคิดไปเอง ไงเช็คดูฝันร้ายเออนี่กลางคืนอยู่นะทำไมยังตื่นอยู่ล่ะเออฉันฝันร้ายอ่ะแล้วก็แกไปไหนมาวะเมื่อกี้ฮะเออแกหายไปด้วยฉันทำความสะอาดเสร็จแล้วอ่ะ ขอโทษทีผมจะต้องทำเล็กน้อยนะเออแล้วผมก็ไปเช็คน้ำห้องน้ำแล้วมันก็สะอาดดีนะคุณแม่งขัดแต่ตรงกลาง <laughs> เออไปนอนได้แล้วไปอืมจ้า คุยกับเองแล้วอุ่นใจแล้วกลับไปนอนได้แค่นี้นะ <laughs> ถ้าตูฝันร้ายจริงตูนอนไม่ได้ทั้งคืนนะอันนี้ฝันร้ายแล้วคุยกับเช็คแล้วอุ่นใจว่าเอาไม่เมื่อกี้แค่ประตูเฉย นอนแล้ว โอเค คืนที่สี่มันไวยังวะ <laughs> ไงเช็ค what the fuck ไฟเออ มึงทำหน้าโกรธทำไมเนี่ยหัวสั่นด้วยเป็นไร เออเอ็งโอเคไหมเนี่ยดูหน้า เออใช่ทุกทุกอย่างโอเคแต่ว่ามีปัญหากับไฟเล็กน้อยอ่ะเออก็คงจะซ่อมอ่ะนะมึงเครียดเพราะว่าไฟไม่ซ่อมเหรอ ไม่ต้องเครียดขนาดนั้นก็ได้ไหม <laughs> อ่าโอเคแล้ววันนี้มีอะไรให้ฉันช่วยไหมล่ะเบอร์ไม่เออจริงๆแล้วมีฮะ อืม นายกลัวเลือดไหมเออไม่ถามทำไมอ่ะ เออคือแบบว่าเอาไม้กวาดนั่นแล้วก็ไปทำความสะอาดในห้องน้ำหน่อย ฮะ แล้วทำไมเองไปทำอะไรเลือดเออเนี่ยเออตอนแรกเห็นป้ายไม่เคยเห็นป้ายเห็นไหมรอบนี้ไม่มีแล้ว ทำไมไม่มีป้ายขึ้นมา เมื่อวานทำไมมีป้ายอยู่ตรงนั้นไม่แน่ใจ มันให้เราไปเช็ดเลือดแล้วผมเนี่ย เลือดใครวะเลือดกำเดาเองเหรอถ้าเลือดกำเดาเองไม่มีปัญหาแต่ถ้าจำนวนเลือดแม่งเยอะผิดปกติต้องสงสัยแล้วนะไปสับใครมาเนี่ย <laughs> ไปนะรอบนี้อย่าหนีกูนะ <laughs> โอ้เออ อย่างน้อยมึงก็เก็บศพหน่อยก็ดีนะ มึงเล่นทิ้งศพไว้แบบนี้เลยเหรอ <laughs> คือถ้าไม่อยากให้กูรู้เนี่ยเอาศพไปเก็บเลยแต่เลือดให้กูขัดกูก็ไม่คิดอะไรนะนี่แม่งวางศพไว้ด้วยแล้วกูจะทำยังไงเนี่ย กูต้องเรียกตำรวจแล้วไหมเนี่ย นี่มันอะไรกันวะเนี่ยฉันควรจะออกจากที่นี่เดี๋ยวนี้เลยเฮ้ยแล้วบ้ากูต้องบอกว่าต้องบอกโอ้ชิบตกตกใจไอ้ ตกใจ แม่งทำไมเช็คแม่งน่ากลัวจังวะ มันน่ากลัวกว่าแฟนเกมไปในหลายเกมเนี่ย อะไรเหล่ามึงเป็นอะไรทำหน้านิ่วเหลือเกินทำไมกูทำอะไรให้กูทำตามตลอด ฮะ คุยหน่อย เออปล่อยฉันไปไอ้อ้วนเขียวโอ้โหด่าซะ ฉันจะปล่อยนายไปก็ได้ถ้านายชนะการท้าชิงกับฉันจงไปรวบรวมหัวหอมสี่สิบอันมาให้ฉันไม่งั้นฉันจะ ไถเนื้อของแกออกมาแกมีเวลาหนึ่งนาทีเฮ้ยมันจะพอเหรอ Fuck you เช็ครีบไปซะหรือไม่งั้นฉันจะฆ่าแกทำไมวะมึงเก็บเองไม่ได้เหรอแค่หัวหอมอ๋อนี่ไงอ๋อเราเล่นแบบแนว Dark Deception เลยผมเนี่ย <laughs> วิ่งไล่เก็บหัวหอมไม่ครบสี่สิบอันใช่ไหม หนึ่งนาทีเนี่ยนะ ไอ้เฮ้เป็นไปได้เหรอ <laughs> ย่าย่าเก็บสิ หนึ่งนาทีเนี่ยนะ แต่มันก็ไม่ได้ยากอย่างนั้นผมที่เล่น Dark Deception มาก็ใช่ว่าจะเล่นไม่ได้ อืม ก็ถ้ามันตามทางไปเรื่อยๆก็ไม่น่าจะยากอะไรขนาดนั้นหรือเปล่าแต่มันจะหมดเวลาแล้วอ่ะมันจะทันไหมเนี่ย ไอ้เฮ้มันทางแยกก็อย่างไกลด้วยนะกูจะวิ่งทันเหรอ The fuck ตรงนู้นก็มีโอเค มันจะทันเหรอวะ ไอ้เฮ้มันจะหมดเวลาแล้ววะมันจะทันได้ยังไงวะเหลือตั้งสิบกว่าอันเนี่ยนะ The fuck มันจะไปทันได้ยังไงอ่ะ โอ้เล็กบาเลยเออ What the fuck หมดเวลาแล้ว มันจะวิ่งมาไล่ตัวบอกว่าตัวต้องวิ่งไปเรื่อยก่อนทั้งนั้นถ้าถ้าหมดเวลาแล้วแต่เราเก็บครบก็ยังได้อยู่ป่ะ แต่ตอนนี้มันยังขาดอีกตั้งเจ็ดอันเลยน่าจะไม่ทันแล้วมั้ง มันจะวิ่งมาบอกว่าหมดเวลาแล้วมันจะวิ่งไล่ตามตัวแล้วมั้งเนี่ย นั่นไงแม่งมาแล้วแต่ว่าฟาก จุกแม่งได้บอกว่า รอบางนี้ แล้วก็จุกฟา อู้ได้อยู่ได้อยู่มันไม่เร็วขนาดนั้นหรือเปล่า อย่า อย่าเหลือแค่สี่อย่างเท่านั้นเออ what the fuck ยึกเออยึก จุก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 กูจุกโอ้ยเอ้ยครบแล้วครบแล้วเฮ้ยครบแล้วปล่อยกูครบแล้วครบแล้วโอเค อ๋ออ้าวก็จบเลยเหรอ You survive คุณรอดแล้วแล้วคุณก็จบเกมอ้าวขอบคุณที่เล่นนะอืมเกมนี้ใช้เวลาสองร้อยเจ็ดสิบชั่วโมงในการสร้างนานอยู่นะอืมถ้า enjoy ก็ donate ได้แบบนี้โอเคและนั่นคือการเล่นเกม Five Nights at Shrek ครับผมนะเฮ้ยแม่งหลอนนะตอนที่แม่งมาหลอนผมสะดุ้งเฮือกเลยโอ้ใช้ได้เป็นเกมสั้นๆตัว demo ได้ใจความแต่ก็ไม่แน่อาจจะมีตัวเต็มมาในอนาคตอะไรแบบนี้ผมนะโอเคใครชอบคลิปนี้หรือใครแชร์แล้วก็เมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำผลงานผมนะถ้าเกิดใครอยากดูผมเล่นแฟนเกมอะไรแบบนี้กดไลค์กันเยอะสำหรับนี้ก็แบบ goodbye หน่อย good night พิว What the fuck ยังมีอีกเหรอ มันยังจะมีมาหลอกตอนสุดท้ายผมนะดีนะผมดูก่อนปิดคลิป <laughs> แต่ว่าเกมมันตัดไปแล้วแม่ง